อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
ตามคำเรียกร้องครับ เวฟ 125R มาแล้วครับ ตัวแรงของรุ่น 125 คาบู รถแม่บ้านตระกูลฮอนด้านะครับ เวฟ 125 วันนี้รับชมกันยาวๆเลยฮะสำหรับเวฟ 125 ปี 48 นะครับ เป็นรุ่นไมล์สายนะฮะ ไม่ใช่ดิจิตอลเป็นรุ่นไมล์สายนะครับ ไฟเลี้ยวออกครบ ดัมเบรกหน้านะครับ ไม่ใช่ดิสเบรก ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ติดสติกเกอร์ใหม่ สีสันเดิมนะครับ ภาษีขาดมา 1 ปีนะครับ 65 ต่อให้หมด 66 ไปเลย เครื่องบอกได้เลยว่าดีเลยนะครับ คันนี้ แน่นๆ ท่อเดิมๆนะครับ ภาษี 65 ชุดโอนพร้อม ลองฟังเสียงเครื่องกันเลยฮะเดินเบานิ่งๆครับ บิดติดมือแล้วครับ ไฟหน้าสว่างไสว สูงต่ำออกครบ ยางขอบใหญ่นิดนึง แต่ก็ดูบึกบึนดีครับ เบาะล็อกได้เครื่องดีจริงๆครับคันนี้ เล่มพร้อมชุดโอนภาษี 65 นะครับ ราคา 14,000 บาท รถอยู่เชียงราย ส่งได้หมดเลยทั่วไทยนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหน 14,000 บาทเท่านั้นนะฮะ สนใจติดต่อมาเลยนะครับ เวฟ 125R รุ่นไมล์สายนะครับ ปี 48 ไม่ใช่หัวเถิกนะฮะ อันนี้หัวเต็ม นำไปแต่ง เครื่องแรงเลยฮะคันนี้ เครื่องดีๆเลยครับ ตอนนี้รถอยู่เชียงรายนะครับ ส่งได้เลยทั่วไทยนะฮะ ท่านอยู่จังหวัดไหนโทรมาสอบถามได้เลยครับ ยังมีรอให้รีวิวอีกนะฮะ พวก Dream Wave แล้วก็มี Yamaha Shippy นะฮะ Smash ตระกูล 2T ก็มีนะครับ ตระกูลออโต้ 2T โทรมาสอบถามได้นะครับ มีตัวตนอยู่จริง ไม่เคยคดโกงใคร ตอนนี้รถ อยู่จังหวัดเชียงรายนะฮะ ส่งได้หมดเลยทั่วไทยนะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรับชมการขับขี่ของเวฟ 125R ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ